มีแฟนคลับถามว่าเขาเป็นโควิดแต่ไปรษณีย์เขาเปิดอยู่เหรอยายเปิดค่ะเปิดนะคะไปรษณีย์ทำงานหนักมากเลยไปรษณีย์ทำงาน มันเสาร์วันอาทิตย์ไปรษณีย์ก็ทำงาน <laughs> แต่เขาทำงานครึ่งวัน ทำงานครึ่งวันไงวันเสาร์ อาทิตย์ ทำงานหนักมาก เลิศ สั่งมาเลยค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการ ไม่เว้นวันหยุดราชการ คนไหนอยากสวยอยากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวจบพก ผัวรักผัวหลงอยู่ดีกินแซ่บ ใช้ครีมแก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใส ใช้ไปเรื่อยๆน่าจะเด็กลง10 ปี ใช้ไปเรื่อยๆหน้าก็จะเด็กลง10 ปีเลยนะขอบอก confirm การันตี 1,000,000% เพราะเห็นไหมยายพูหน้าเด็กลง ยายพูใช้ได้2 เดือน2 เดือนกว่าๆเนี่ยหน้าเด็กลงหน้าสวยปุ่นนะเสียงพ่อยายจามป้าโทจามแห้งแค่ <laughs> จามแห้งค่ะแห้ง สะดุ้งสะเด็นหมดหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง คนไหนหน้ามันคนไหนหน้าแห้งใช้ได้ หน้าจะสวยจะใสจะนิ่มจะขาว จริงๆนะจะบอกให้คนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าสั่งมาเพราะว่านี่เป็นครีมแก้สิวแก้ฝ้าโดยเฉพาะแก้หน้าลบรอยเหี่ยวย่นตีนกบตีนเขียดตีนกาไหมจริงๆนะแบบกองเท่าภูเขาเลยไหมสินค้ามีพร้อมส่ง สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามันขายดีไงมันขายดีเพราะของมันดี ขายดีของมันดีของเขาดีจริงๆใช้แล้วหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาไลน์ ID ยายชมพูก็ยายชมพูชมพูแสงจันทร์ไลน์ ID ยายชมพูนะค่ะอุ้ยนี่กล่องที่5แล้วเห็นไหมมีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ย8 กล่อง5 6 7 8 กล่องทั้งหมด8 กล่อง เต็มเลยค่ะเต็มเลยโอ้ยมันเลิศมันเลิศมันเลิศจริงๆนะขาจะบอกให้เห็นไหมเอาออกมาให้มันหมดเลย เอาออกมาให้มันหมดเลยนะคะ เลิศค่ะ8 กล่องทั้งหมด มาคนไหนจะมา คนไหนอยากสวยมาเลย มาเลย <laughs> มาหายายครูมารับเอาที่บ้านก็ได้นะคะ มารับเอาที่บ้านก็ได้ มารับเอาที่บ้านก็ได้ไม่เป็นไรหรือจะให้ยายครูไปส่งที่บ้านก็ได้คนไหนอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ เพราะว่ายายครูอยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นวิกตอเรีย วิกตอเรียออสเตรเลียเมลเบิร์นมีแฟนคลับถามว่าออสเตรเลียเมลเบิร์นวิกตอเรียตอนนี้โควิดเป็นไงมั่งโควิดไม่มีแล้วนะคะออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ ไม่มีแล้วนะคะ โควิดไม่มีแล้วค่ะ มีแต่ครีมแก้สิวแก้ฝ้านะคะออสเตรเลียเมลเบิร์นเดี๋ยวนี้ มีแต่ครีมแก้สิวแก้ฝ้าคนไหนอยากสวยอยากใสทักมาเลยนะ ค่ะ ไปรษณีย์เปิดตลอดนะคะ มันเลิศสมันแตนนะคะคนไหนอยากสวยอยากใส นี่ มันเลิศ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ มันเลิศมากเลยเก็บทั้งวัน <laughs> เอาออกทั้งวันจากกล่องก็ทั้งวัน <laughs> ที่8 กล่องโอ้มันเลิศจริงๆคุณนะกองเท่าภูเขาเลยอะ ครีมกองเท่าภูเขา เดี๋ยวยายภูก็จะจัดเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดแฟนคลับสั่งไว้ขอบคุณมากๆนะคะที่แฟนคลับสั่งไว้นะคะที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไร ที่อุดหนุนยายชมพูนะคะที่แฟนคลับอุดหนุนยายชมพูนะคะขอบคุณมากๆนะ ค่ะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะที่เชื่อใจไว้วางใจกันนะคะสั่งสินค้ากับยายชมพูได้รับสินค้าทุกท่านนะคะส่งฟรีทั่วโลกนะ คะส่งฟรีทั่วโลกนะคะส่งฟรีทั่วโลก ไม่ใช่โรคอันนั้นเป็นโรคอหิวาแล้วนะ นี่มันเลิศเดี๋ยวอีก2 กล่องโบ้ยเลิศจะเป็นเต็มเลย เลิศจะเป็นเต็มเลยขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งโบ้ยเบิ่งเอาบัตรทีนี้ เลิศสมันแตนเลยกองทอภูเขาหิมะบัตรที่นี่พี่น้องมาสั่งสินค้ายายชมพูคนไหนอยากสวยอยากใส อยากหน้าขาวโจะโผกคือยายชมพูมา เลิศสมันแตนเลยช่วงโปรโมชั่นคริสต์มาส New Year คนไหนอยากสวย add ไลน์มาหายายชมพูได้นะคะสอบถามราคาได้นะคะยายภูก็จะสั่งยายภูก็จะแบบว่าทำเป็นเซตเป็นเซตเป็นชุดเป็นชุดไว้ ให้เลยนะคะจัดส่ง ฟรีทั่วโลกนะคะคนไหนสนใจ add ไลน์มาหายายชมพูได้เลยนะคะ